ทำไมลูกยิ่งโตฟันยิ่งห่างคะคุณหมอ พบคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ มีคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะครับ มีความกังวลแล้วก็สงสัยว่าทำไมลูกเราโตขึ้นเนี่ย ฟันก็ห่างไปเรื่อย ๆทำให้ยิ้มและดูไม่สวย ก็มีความกังวลใจว่าจำเป็นที่จะต้องจัดฟันเลยไหม ถ้าเกิดปล่อยให้ฟันห่างแบบนี้ต่อไปเนี่ยจะเป็นอันตรายหรือจะส่งผลต่อรอยยิ้มของลูกๆเนี่ยในอนาคตไหมนะครับ คลิปนี้คุณหมอมีคำตอบให้นะครับ เมื่อฟันน้ำนมของเด็กๆเนี่ยนะครับโผล่ขึ้นมาในช่องปากจนเต็มแล้วเนี่ยก็แสดงว่าฟันน้ำนมเนี่ยมีการเจริญเติบโตเต็มที่ไปแล้ว แต่ทั้งนี้นะครับร่างกายของเด็กๆ ไม่ได้หยุดการเจริญเติบโตนะครับยังมีการเจริญเติบโตต่อไปนะครับรวมไปถึงขากรรไกรด้วยนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าเมื่อเด็กเนี่ยเริ่มโตขึ้น เราจะพบว่าฟันน้ำนมเนี่ยมันห่างกันออกไปมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เวลาลูกๆ ยิ้มก็จะรู้สึกว่าฟันห่าง แล้วก็ยิ้มดูไม่สวยเลยนะครับพูดง่ายๆก็ดูขี้เหร่นะครับเด็กในช่วงวัยนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าเป็นช่วงลูกเป็ดขี้เหร่หรือว่า ugly duckling stage ซึ่งจะอยู่ในช่วงวัยตั้งแต่ 8 ขวบถึง 12 ขวบ สาเหตุก็เกิดจากการที่กระดูกขากรรไกรของน้องๆเนี่ยมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับแต่ว่าซี่ฟันน้ำนมเนี่ยนะมีขนาดเล็กทำให้ไม่ได้สัมพันธ์กับขนาดขากรรไกรที่โตต่อไปนะครับทำให้ฟันน้ำนมเนี่ยห่างกัน ข้อ 2 ก็คือเราจะสังเกตว่าในเด็กบางคนนะครับจะมีฟันคู่หน้าที่ห่าง แล้วก็คู่หน้าเนี่ยก็จะแบบแบะออกด้วยนะครับทำให้มีลักษณะที่เวลายิ้มออกมาแล้วเนี่ยดูไม่ดีเลยนะครับดูขี้เหร่มากๆเลยนะครับแล้วก็ในทางเทคนิคเนี่ยเราเรียกระยะนี้นะครับว่าเป็นระยะลูกเป็ดขี้เหร่เกิดจากการที่ฟันแท้นะครับคู่หน้าเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ฟันซี่ข้างที่เป็นฟันตัดก็ขึ้นมาด้วย แต่ฟันเขี้ยวแท้นะครับยังไม่ขึ้นมา เนื่องจากว่าฟันเขี้ยวแท้เนี่ยจะขึ้นมาทีหลังทำให้หน่อฟันของฟันเขี้ยวแท้เนี่ยไปเบียดทำให้รากฟันของฟันตัดคู่หน้าเนี่ยมีการล้มตัวนะครับทำให้ฟันเนี่ยดูห่างออกจากกัน และการที่ฟันคู่หน้าห่างนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ คนเนี่ยเกิดความกังวลใจว่าทำไมลูกเราขี้เหร่แบบนี้เราไม่ได้ฟันห่างแบบนี้นี่นาจะต้องจัดฟันไหมนะครับหรือต้องเริ่มการรักษาเลยไหมนะครับคำตอบก็คือว่าเราอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเราจะต้องดูแล้วก็รอให้เด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตจนถึงช่วงวัยหนึ่งนะครับก็คืออายุประมาณพ้นจาก 12 ไปแล้วนะครับ ฟันเขี้ยวก็จะเคลื่อนที่ลงมาอยู่ในตำแหน่งที่เกือบปกติ แล้วการที่ฟันเขี้ยวเนี่ยเคลื่อนที่ลงมาก็จะทำให้มีแรงผลักกลับไปที่ตัวฟันตัดคู่หน้าทำให้ฟันคู่หน้าเนี่ยครับเรียงตัวใต้ปกติขึ้น แล้วก็ช่องที่ห่างก็ปิดจากการที่ฟันเขี้ยวเนี่ยมีแรงไปเบียดทำให้ฟันคู่หน้ากลับไปชิดได้แบบเดิมนะครับทั้งนี้นะครับสมมุติว่าเราเห็นว่าลูกๆของเราเนี่ยมีฟันน้ำนมที่เรียงตัวสวยงามเลยนะครับแล้วก็ไม่มีช่องห่างเลยเนี่ยอันนี้เป็นข้อที่เราอาจจะต้องกังวลเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับว่าพื้นที่สำหรับที่จะรองรับฟันแท้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าฟันน้ำนมเนี่ยปกติเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กใช่ไหมครับขากรรไกรมีการเติบโต เพราะฉะนั้นมักจะพบว่ามีฟันห่างในระยะฟันน้ำนม แต่ถ้าเกิดฟันน้ำนมเรียงตัวสวยเนี่ยไม่แน่นะครับในอนาคตพอฟันแท้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเบียดซ้อนเกกันเกิดปัญหาฟันซ้อนเกแทนฟันห่างก็ได้ ทั้งนี้นะครับเด็กจะมีฟันที่ซ้อนเกหรือว่าฟันห่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะทางพันธุกรรมด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีฟันที่ซ้อนเกนะครับ ก็ ไม่แน่ คุณลูกก็อาจจะมีฟันซ้อนเกตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราควรจะต้องตระหนักถึงนะครับ แล้วก็เมื่อเด็กเป็นวัยของการที่มีฟันแท้เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อาจจะไปพบกับคุณหมอเพื่อปรึกษานะครับ ว่าถ้าเกิดมีกรณีที่เป็นฟันซ้อนเกหรือฟันห่างเนี่ยควรจะเริ่มจัดฟันเมื่อไหร่นะครับ คุณหมอก็จะให้คำตอบที่แน่ชัด แล้วก็เริ่มการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่ฟันน้ำนมห่างกัน ก็อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้ แล้วก็คลายข้อสงสัยนะครับ แล้วก็พบกับ Yimsuay Channel แล้วก็หมอเคนได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Yimsuay Channel ของเราต่อไปนะครับ สวัสดีครับ